วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 เมื่อวานนี้กระผมอาตมภาพออกจากวัดพระพุทธบาทถ้ำป่าไผ่ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ประมาณ 10:30 น.ก็คือก่อนเพลเล็กน้อยหลังจากนั้นแล้วก็ได้วิ่งข้ามเขาเส้นลี้เถินมาลงลำปาง จังหวัดตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ไปตามลำดับ จนกระทั่งมาถึงวัดท่าขนุนเวลา สามทุ่มครึ่ง ใช้เวลาเดินทาง 11 ชั่วโมงเต็มๆต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทรมานบันเทิงมาก ถ้าหากไม่ใช่ว่าครูบาอาจารย์ชวนคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้าง ภาวนารักษากำลังใจของตนเองเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางบ้าง ระยะเวลาที่ยาวนานขนาดนี้สำหรับบุคคลทั่วไปก็น่าจะทรมานน่าดูทีเดียว แต่ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่ว่าเหน็ดเหนื่อยมาขนาดนั้น หลังจากที่พักผ่อนไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนตรง เหตุที่รู้ว่าเที่ยงคืนตรงเพราะว่ากดโทรศัพท์ดูเวลาแล้วขึ้นเวลา 00.00 พอดี จึงได้ภาวนาส่งใจไปกราบพระบนพระนิพพานตามปกติ ภาวนาจนอารมณ์ทรงตัวแล้วก็มาทำหน้าที่ต่างๆของตน ซึ่งอันดับแรกหลังจากที่ภาวนาแล้วทุกวันก็คือต้องเข้าไปตรวจบันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุน ซึ่งคุณเผือกน้อย นายเฉลิมเดชรุจิราวัลย์ ทำการถอดเสียงเป็นตัวอักษรมาให้ เนื่องเพราะว่ากระผมอาตมภาพเป็นคนค่อนข้างโบราณภาษาบางคำเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ทันได้ยิน มีการเขียนผิดเขียนพลาดเป็นปกติ ก็ต้องมาแก้ไขคำผิดพลาดเหล่านั้นให้เรียบร้อย ขนาดนั้นก็ตามยังมีญาติโยมผู้มีจิตเมตตา ชี้ให้เห็นจุดผิดพลาดอยู่เสมอต้องเจริญพรขอบคุณมาณที่นี้ ครั้นเวลา 3:30 ก็ไปล้างหน้าเช็ดตัวแต่งตัวแล้วออกไปเจริญพระกรรมฐานและทำวัดเช้าร่วมกับพระภิกษุสามเณรวัดท่าขนุนซึ่งเราทำกันเป็นปกติอย่างนี้ทุกวัน เพียงแต่ว่าวันนี้กระผมอาตมภาพไม่ได้ออกบิณฑบาต หลังทำวัดเช้าและอุทิศส่วนกุศลแล้ว ก็ได้ทำการขอสัตตาหะในท่ามกลางสงฆ์ เพื่อเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ของตนต่อไป โดยได้รับความเมตตาจากแม่ชีชื่นศรีสองแคว และคณะแม่ชีวัดท่าขนุน ช่วยกันทำภัตตาหารเช้าถวายให้โดยความเต็มใจ ทั้งที่แต่ละคนก็อายุ70กว่า80กว่าแล้วทั้งนั้น ยังต้องตรากตรำทำหน้าที่ของตนเองอยู่ในลักษณะนี้ ก็รู้สึกว่าเกรงใจทุกคนอยู่เหมือนกัน สำหรับวันนี้กระผมอาตมภาพต้องเดินทางไปยังวัดนามะตูม บ้านนามะตูม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เพื่อร่วมงานอายุวัฒนมงคล 74 ปีของหลวงพ่อขวัญชัยธรรมวโร พระครูวิจิตรธรรมรัตน์ เจ้าอาวาสวัดนามะตูม ซึ่งท่านก็คือลูกศิษย์ของหลวงปู่โด พระครูพินิจสมาจารย์ เจ้าอาวาสวัดนามะตูมในอดีตและอดีตเจ้าคณะอำเภอพนัสนิคม ผู้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากตั้งแต่กระผมอาตมภาพยังไม่ทันจะเกิด แล้วท่านก็มามรณภาพตอนที่กระผมอาตมภาพเรียนอยู่ชั้นป.6 ซึ่งในช่วงที่เริ่มสะสมวัตถุมงคลของบรรดาครูบาอาจารย์ต่างๆนั้น เหรียญหลวงพ่อโดวัดนามะตูมก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการเสาะหา ซึ่งเรื่องพวกนี้ในตอนนั้นกระผมอาตมาภาพยังไม่ค่อยทราบเรื่องเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็เป็นพระครูแสง พระครูธรรมธรแสงชัยกันตะสีโลพระน้องชาย ตอนนั้นเขาจะศึกษาเกี่ยวกับตำรับตำราต่างๆเรื่องของพระเครื่องเครื่องราง ตลอดจนกระทั่งวิชาการต่างๆเอาไว้มาก แล้วก็คอยแนะนำว่าหลวงปู่ท่านนั้นหลวงพ่อท่านนี้ มีชื่อเสียงเกียรติคุณอย่างไรบ้าง แล้วก็พยายามที่จะลากจะถูกันไปเพื่อที่จะไปกราบขอวัตถุมงคลจากท่านเสียเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีเลยที่จะไปขอหลักธรรม จนกระทั่งกระผมอาตมาภาพไปโดนหลวงปู่ฟั่นวัดถ้ำขาม ท่านพูดใส่หน้าในขณะที่ไปขอเหรียญท่านว่า ของภายนอกเอาไปเดี๋ยวก็หล่นหาย ทำไมไม่หาของดีภายในเอาไว้ จึงได้กราบเรียนถามหลวงปู่ฟั่นท่านว่าของดีภายในคืออะไรครับ ท่านบอกว่าพุทโธคำเดียวคุ้มได้สามโลก หลังจากนั้นก็สอนวิธีภาวนาให้ กระผมอาตมาภาพจึงได้เริ่มมาเป็นผู้เป็นคนตั้งแต่ตอนนั้น ก็คือมีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจน ว่าเราจะต้องภาวนาหาพุทโธซึ่งเป็นดวงแก้วประเสริฐไว้ในจิตในใจของเรา เมื่อเดินทางมาถึงก็ได้ถวายทองคำเพื่อร่วมหล่อสมเด็จองค์ปฐมและพระพุทธเจ้าห้าพระองค์กับหลวงพ่อขวัญชัยท่าน พร้อมกับถวายพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน เป็นเครื่องมุทิตาสักการะในวันเกิดของท่าน แล้วก็นั่งดูท่านรับแขกที่ญาติโยมแห่กันมาอยู่ตลอดทั้งวัน กระผมอาตมาภาพเห็นแล้วก็ยังเหนื่อยแทน ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นที่พึ่งทางใจของญาติโยมจำนวนมากต่อมากด้วยกัน ขนาดนั้นก็ยังมีบุคคลที่ไม่เห็นคุณงามความดีของพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา มองแต่จุดบกพร่อง ประมาณว่ากำลังใจของตนเองมีเท่าไหร่ก็คิดแค่นั้นพูดแค่นั้นทำแค่นั้น ก็แปลว่าบรรดาท่านที่กำลังใจต่ำ ก็กล่าวถึงพระพุทธศาสนาตลอดจนพระภิกษุสามเณรเฉพาะในด้านต่ำๆเท่านั้น เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมาก การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง คิดพูดหรือทำเป็นไปตามกำลังใจของตน เป็นเครื่องที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า ในสิ่งที่เราแสดงออกนั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามระดับกำลังใจของบุคคลนั้นๆในเมื่อกำลังใจของท่านต่ำ ใฝ่แต่ในสิ่งที่หาความดีความเจริญไม่ได้ ถึงเวลาก็จะพูดแต่ในด้านที่หาความดีความเจริญไม่ได้เช่นกัน ก็แปลว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ที่น่าสงสารมากกว่า แต่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็มักจะมืดบอด บอกกล่าวอะไรไปก็ไม่ฟัง ทำตัวเป็นน้ำชาล้นแก้ว ก็คือรับของดีเข้าไปไม่ได้ มีแต่ของเน่าเสียอยู่ภายในมากมายจนเหลือที่จะช่วยได้ ก็มีแต่ต้องปล่อยให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น เป็นไปตามวาระบุญวาระกรรมของเราเอง ส่วนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ไม่ว่าท่านจะเป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชีหรือว่าฆราวาสหญิงชายก็ตาม เราจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเสาะหาความดีใส่ตนเอาไว้แต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้นมา เราก็ต้องรีบเสาะหาความดีเข้าใส่ตัวด้วยการภาวนาเอาไว้ก่อน เนื่องเพราะว่ากำลังใจของเรานั้นเหมือนเก้าอี้ที่นั่งได้คนเดียว ถ้าความดีเข้าไปนั่งเสียแล้วความชั่วก็เข้าไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าความชั่วเข้าไปนั่งเมื่อไหร่ความดีก็เข้าไม่ถึงเช่นกัน โดยเฉพาะในเวลาเช้ามืดนั้น เราเองได้พักผ่อนมาแล้วสภาพจิตเริ่มสงบระงับ จะยอมเข้าสู่การภาวนาได้ง่ายกว่าเวลาอื่น จึงควรที่จะรีบเร่งรัดภาวนาเอาไว้ แต่ก็มีญาติโยมจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่กล้านำเอาลูกมาบวชพระบวชเณรที่วัดท่าขนุน เนื่องเพราะว่าต้องตื่นไปปฏิบัติธรรมตั้งแต่ 3:30 เกรงว่าลูกของตนจะลำบาก กระผมอาตมาภาพเองก็ได้แต่สงสารเขาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอย่างมาก อยากได้พระที่มีความเคร่งครัด มีความตรงไปตรงมาตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา แต่ไม่ยอมให้ลูกหลานของตนเองไปบวชในวัดที่ท่านเคร่งครัด เพราะเกรงว่าลูกหลานจะลำบาก ความคิดในลักษณะที่ย้อนแย้งกับความต้องการของตนเองแบบนี้ ท่านทั้งหลายก็คงจะสับสนกับชีวิตไปอีกนาน ก็ได้แต่หวังว่าบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่บุญถึงบารมีถึง มีโอกาสได้รักษาศีลเจริญภาวนา ให้ตั้งหน้าตั้งตาเสาะหาความดีใส่ตัวไว้ตั้งแต่เช้ามืดทุกวัน แล้วถ้าสามารถประคับประคองรักษาอารมณ์คุณงามความดีนั้นไว้ได้ตลอดทั้งวันยิ่งดี แต่ถ้าท่านยังยืนระยะไม่ได้ ก็ให้หาเวลาช่วงกลางวันไปภาวนาต่อสักเล็กน้อยในช่วงที่พักผ่อนหรือว่ารับประทานอาหาร เราก็สามารถที่จะมีกำลังยืนหยัดต่อสู้กับเรื่องทางโลกโลกต่อไปได้จนถึงเย็น เมื่อถึงเวลาเย็นก่อนนอนก็ให้เราภาวนาส่งจิตไปกราบพระ ตั้งใจว่าเรานอนเหยียดยาวลงไปแล้วก็เหมือนกับคนตาย ถ้าไม่ได้ตื่นขึ้นมาพบกับดวงตะวันในวันรุ่งขึ้นก็ไม่เป็นไร เราขอไปอยู่กับพระพุทธเจ้าบนพระนิพพาน ถ้าทุกท่านสามารถทำแบบนี้ได้ แล้วชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยไม่ประมาท รู้ตัวอยู่เสมอว่าตนเองต้องตาย เอาจิตเกาะพระเกาะคุณงามความดีเอาไว้ ก็จะเป็นหลักประกันได้ว่า โอกาสที่ท่านทั้งหลายจะไปสู่สุคติย่อมมีมากกว่าอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเรา และบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้